สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ JAN BOY อีกแล้วเด้อ วันนี้มาพบกับรถ Hino FM 1A นะครับ เพิ่มล้อจาก 10 ล้อเป็น 12 ล้อนะจ๊ะ อันนี้ก็เข้าสู่กระบวนการนำส่งมอบรถนะครับนำป้ายทะเบียนที่เป็นป้ายแดงมาติดทั้งด้านหน้าและด้านหลังเด้อ เสร็จแล้วก็จะไปต่อเซมิดัมนะครับที่อู่สามมิตรนะครับ อันนี้เป็นกระบวนการส่งมอบนะครับ ตรวจเช็คความเรียบร้อยล้างทำความสะอาดเด้อ สนใจรถเพิ่มคานโทรมาที่เบอร์ 0956024148 เป็นเบอร์ของ JAN BOY เองนะจ๊ะ โอเค ลำดับต่อไปเราจะพาไปดูนะครับ การยกล้อนะว่ามันสูงได้ขนาดไหนนะครับ โอเคไปดูกันเลยจ้า เอาช่วยวัดหน่อยนะครับ คันนี้นะครับเรายกได้ประมาณ 7.5 เซนติเมตรสูงจากพื้นนะครับ อาจจะไม่สูงเท่ากับชุดยกล้อแบบเป็นถุงลม 100% นะครับ อันนี้เป็นถุงลมยกที่แหนบนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีจ้า